สวัสดีครับพบกับพวกเรา Last Forever Studio กับรายการ OneOkBoX และของเล่นที่เราจะนำมา Unbox and Review กันในคลิปนี้นั่นก็คือ คอ ทู Real Type Color and NEPTEIGHT Unit ก็จะเป็นงานเทียมเหมือนกับตัว ยู อีเลฟเว่น Robot ก่อนหน้านี้นะครับ ที่พวกเราได้ทำการรีวิวเปรียบเทียบกันไป สามารถเข้าไปรับชมย้อนหลังกันได้เลยนะครับ สำหรับตัวนี้ทางผู้ชมได้ request มาว่าอยากจะเห็นตัวเปรียบเทียบงานบันไดกับงานเทียมตัวนี้นะครับ ทางเราก็เลยจัดหามาให้ได้รับชมกัน โอเคครับ ก่อนที่เราจะไป Unbox and Review กันนั้น ฝากทุกคนกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกับทางเรานะครับ งั้นเรามา Unbox and Review และเปรียบเทียบกับเจ้า NEPTEIGHT Robot ตัวนี้กันเลยนะครับ ก็ประกอบเสร็จกันไปเรียบร้อยแล้วครับกับ NEPTEIGHT ตัวนี้ งั้นเดี๋ยวเรามาพูดโดยรวมกับเจ้าตัวนี้กันเลย เริ่มต้นที่ตัวแพ็กเกจกล่องกันก่อนเลยนะครับ ตัวกล่องก็จะมีความเย็นอยู่พอสมควร แต่จะต่างกับของทางบันได เพราะว่าในชุดจะให้มาครบเลย ทั้งตัวหุ่น part เกราะ แล้วก็ตัวอาวุธ แต่ถ้าเป็นของบันไดเอง เราจะต้องแยกซื้อตัวเกราะอาวุธ แล้วก็ ตัวหุ่นอีกทีนะครับ แต่ตัวงานเทียมเนี่ยจะรวบมาในกล่องเดียวกันไปเลย เอาครับ ต่อมามาที่สติกเกอร์กันบ้างนะครับ ทางด้านซ้ายเนี่ย จะเป็นของบันไดทั้งสองกล่องเลยนะครับ นั่นก็คือ NEPTEIGHT Unit กับ NEPTEIGHT Weapon ทางด้านขวาจะเป็นของตัวงานเทียมนะครับ จะสังเกตได้ว่าตัวงานเทียมจะมา เป็นแผ่นเดียวกันหมดเลยนะครับ ทางด้าน detail รายละเอียด ของทั้งสองแผ่น ตัวบันไดจะคมชัดกว่า แล้วก็เงากว่าของตัวงานเทียมเลยนะครับ ตัวงานเทียมจะออกไปทางกึ่งด้านมากกว่า และรอย die cut ตัวงานเทียมจะ die cut ออกมาได้ไม่ค่อยตรงกับลวดลายเท่าไหร่ และที่สังเกตเห็นได้อย่างชัดเจน นั่นก็คือส่วนสีขาวของบันได ตัวงานเทียมจะมาเป็น สีเงิน แบบเดียวกับตัวพื้นหลังเลยนะครับ มาเรื่องของตัวโมกับการประกอบกันบ้างนะครับ ตัวโมเองพลาสติกจะค่อนข้างนิ่มอยู่นิดนึงนะครับ คล้ายๆพลาสติก เอ บี เอส ทั้งตัวเลย ตัดแต่งง่ายกว่างานเทียมค่ายอื่นๆ แต่ตัวผิวของพลาสติก จะหล่อออกมาไม่ค่อยดีมาก ยังมีผิวเป็นคลื่นๆอยู่บ้าง และก็เห็นชัดเจนมาก และด้วยความที่ว่าตัวพลาสติกค่อนข้างนิ่มทำให้เกิดรอยได้ง่าย ตั้งแต่แกะกล่องมาก็มีพวกรอยขีดข่วนในพวกนี้ตั้งแต่ต้นนะครับ การประกอบก็จะมีจุดที่แน่นๆอยู่บ้าง มีเดือยหรือตัวหล่อพิมพ์มาเกินอยู่บ้างเล็กน้อย แต่ไม่ค่อยมีผลอะไรกับการประกบพวก snap fit อะไรพวกนี้นะครับ detail รายละเอียดไม่ค่อยคมชัดมากเท่ากับตัว ยู อีเลฟเว่น อาจเป็นเพราะว่าใช้แม่พิมพ์ตัวเดิมซ้ำๆ และจุด detail ที่ต่างกันอย่างเห็นได้ชัดกับตัวบันไดเลย นั่นก็คือตรงใบหน้า เดี๋ยวรอไปดูตอนเทียบช่วงท้ายคลิปได้เลยนะครับ ว่าจะเห็นชัดต่างขนาดไหน ตัวแผงจอยที่แต่เดิมของ ยู อีเลฟเว่น Robot เป็นพลาสติกมาให้ ก็เปลี่ยนกลับมาใช้ตัว Polycap แทนแบบรูปแบบเก่าแล้วนะครับ ก็สรุปโดยรวมเลยนะครับ ตัวงานก็ได้ของครบจบในชุดเดียวเลย ไม่ต้องไปหาซื้อแยกแบบของบันได และได้ราคาที่เบากว่า แต่ก็แลกมากับเรื่อง detail รายละเอียด คุณภาพของพลาสติก ก็จะด้อยกว่าในหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็เอาไว้เป็นทางเลือกสำหรับคนที่อยากหัดต่อหรือซื้อมาแก้ขัด ระหว่างรอตามหาของแท้ อะไรทำนองนี้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้พวกเราขอจบการ Unbox and Review เปรียบเทียบ เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปของพวกเราฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา Last Forever Studio ด้วยนะครับ เพื่อที่พวกเราจะได้มีกำลังใจในการผลิตคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆ และสำหรับคอมเมนต์ข้อแนะนำติชม ก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ จะมีทีมงานคอยตอบให้อยู่แล้ว หรือจะไปพูดคุยกันที่เพจ Facebook ของพวกเราก็ได้นะครับ และยังสามารถเข้าไปติดตามข่าวสารเกี่ยวกับของเล่นต่างๆ กันได้อีกด้วยนะครับ เดี๋ยวทางเราจะลงลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ พวกเรา Last Forever Studio ขอลากันไปก่อนนะครับ และในคลิปต่อไปพวกเราจะมา Unbox and Review อะไรกันนั้น บายจ้า